แม่ก้าน อยากกินข้าวไป หิวข้าวไป อ่ะกินไข่กินไข่ กินไข่ก่อน
7:30 น.
กินไข่กินไข่ อ้าย มาม่า <laughs> มัมก็ได้บอก เอากวางจ้ะ บ่อ่ะปากแคบไปแล้วไม่ได้กินเด้อไข่ไข่ว่าไงอ่ะปาก มันก็กินไม่ได้แล้ว อ้าว เอาว่าไปโอ้ยไข่เหี้ย ไข่เหี้ย อ้าว โอ้ยจะได้กินไข่ กินอันเดียวบ่เบิดเด้อ อ่ะ บ่เอาอ่ะ ทำไม โอ้ยกินอันเดียวบ่เบิดจามครับเลย